สวัสดีค่ะ Jaokhem BNK นะคะ ก็
ไปถ่ายทางโน้นก่อน
อย่างแรกเลยต้องขอบคุณทุกคนก่อนค่ะที่เอ่อช่วยกัน support แล้วก็เอ็นดูหนูนะคะ จนผลด่วนรอบที่สองนะคะ ก็ขึ้นไปอยู่เซมบัสึเลยคนที่ สิบหก ด้วยขอบคุณมาก ๆ นะคะ ค่ะก็ นี่ก็เป็นแบบ general election รอบที่สองของ Jaokhem ใช่ไหมคะ ซึ่ง มันกดดันมากแล้วก็แบบปฏิเสธไม่ได้ว่าแบบ เราไม่อยากให้ทุกคนเหนื่อยเลยแต่ว่า หนูว่าไม่อยากเห็นแฟนคลับของหนูเหนื่อย แล้วก็ไม่อยากเห็นแฟนคลับของหนูเครียดนะคะ แต่ว่า หนูก็รู้สึกว่างานนี้จะเป็นงานที่จะทำให้หนูแบบเผยศักยภาพออกมาได้มากขึ้นทำให้ทุกคนค้นพบความสามารถของหนูมากขึ้น ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกๆโหวตที่เข้ามาเลยนะคะ หนูรู้สึกอยากจะมาเล่าก่อนค่ะว่า ตลอดเวลาที่อยู่ใน บี เอ็น เค มานะคะ ที่มีนามสกุลนี้ติดตัวมาก็ หนูว่าอายที่จะพูดเรื่องนี้มาตลอดเลยก็คือแบบ อยู่ บี เอ็น เค มาไม่เคยติดเซมได้ยังไง ไม่เคยถ่าย เอ็ม วี ได้ยังไงนะคะ ซึ่งมันก็เป็นแบบแผลในใจแล้วเราก็ทุกครั้งที่เราเต้น Rabbit กับเพื่อนทุก stage ที่เราอยู่ตรงนี้เลย เราอะดีใจมากเลยนะที่เราอะได้มาเต้นกับเพื่อน แต่ว่าเราอะก็เสียใจมากที่วันหนึ่งอะ วันวันนั้นที่เพื่อนถ่าย เอ็ม วี อะหนูกับเกรซได้แค่เดินอยู่ข้างๆ แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกไปกว่าการแบบเตะก้อนหินถ่ายรูป ดูภูเขา ดูดอกไม้ ซึ่งหนูแอบรู้สึกว่ามันแบบ มันเป็นแผลในใจที่ใหญ่มากๆ แต่ว่า ก็ คุณแม่บอกหนูมาว่า แต่ถ้าไม่ใช่หนูอะมันก็ หนูอะเข้มแข็งที่สุดแล้วนะ เพราะฉะนั้นอะแม่เชื่อว่าแบบหนูว่าจะรับสิ่งนี้ได้ดี ซึ่งก็ขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะที่ที่บอกว่าแบบหนูอะเข้มแข็งที่สามารถเสียสละสิ่งนั้นได้ ถึงแม้ว่ามัน จะเป็นเรื่องที่เป็นไปตามระบบก็ตาม แต่ว่าวันนี้แบบมีงานนี้เกิดขึ้นมาแล้ว แล้วทุกคนก็อยากจะให้หนูแบบติดเซมเหมือนเพื่อนๆ มี position เหมือนเพื่อนๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลย หนูรู้สึกว่าหนูว่าไม่เคยเกี่ยงเลยที่จะอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ เพราะหนูรู้ว่าการที่ไม่มี position จะยืนอ่ะ มันเป็นยังไง แต่ งานนี้มันเป็นงานที่หนูอ่ะจะมีชื่อเป็นของตัวเอง จะมี ป้ายชื่อในห้องซ้อมเป็นของตัวเอง ก็อยากขอบคุณทุกคนมากจริง ๆ ที่ทำให้หนูแบบมีเหมือนเพื่อนๆนะคะ ก็หนูก็จะตั้งใจ ดูแลตัวเอง แล้วก็รักตัวเองให้มากๆ แล้วก็พร้อมที่จะติดเซมและก็ไปเกาหลีกับเพื่อนๆนะคะ ก็หนูจะใช้เวลา สาม ปีต่อจากนี้สิสามหรือ สอง นะ ก็ตามสัญญาโอเค สาม ปีนะคะ ในการที่จะหาพื้นที่มาทำให้ทุกๆคนภูมิใจ แล้วก็ดีใจที่สุดที่ได้มารู้จักกับ Jaokhem นะคะ เพราะว่า หนูก็ อยากรักแล้วก็อยากจริงใจกับทุกคนมากๆเลย ไม่มีความหมองหม่นอื่นเลยปนอยู่ในความรักของหนูแบบหนูอยากจะรักทุกคนด้วยใจบริสุทธิ์ แล้วก็ทุกครั้งที่ได้ไปทำงานนะคะ ก็ ก็อยากจะเห็นทุกๆคนอยู่กับหนูอยู่กับวงอยู่กับเพื่อนๆต่อไปด้วยค่ะ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ รู้สึกว่า ทุกคนทำให้โปสเตอร์เหมือนฝันของหนูมันจะเป็นฝันจริง ๆ ที่ไม่ใช่แค่คำว่าเหมือนฝันแล้วนะคะ ใครที่ไม่รู้ว่าโปสเตอร์หน้าตาเป็นไงซื้อได้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ หนูว่าคิดธีมโปสเตอร์เนี้ยที่เกาหลี หนูฟังผลด่วนสองนี้ที่เกาหลีแต่หนูเพิ่งลงเครื่องมาเมื่อคืนเลย แล้วหนูก็หวังว่า เดือนหน้าๆหนูจะไปเกาหลีอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆจริง ๆ ค่ะ ก็ เหมือนฝันที่จะไม่เป็นเหมือนฝันอีกต่อไป เพราะว่ามีทุกๆคนทำให้มันเป็นจริงนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไม่ว่ามันจะมากหรือน้อย แต่ว่าหนูจะภูมิใจกับทุกตำแหน่งที่ทุกคนมอบให้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ ดูแลตัวเองด้วยนะ บ๊ายบาย ไปเกาหลีไปเกาหลี